ฮีสทีเรียไม่ใช่โรคขาดผู้ชายไม่ได้ ฮิสทีเรียเป็นคำที่ถูกใช้แบบผิดๆในหลายความหมายทำให้คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำนี้กันมาก แล้วฮิสทีเรียที่ถูกต้องต้องเป็นยังไง ไปฟังกัน 1. ทางจิตเวชในตอนนี้ไม่ได้ใช้คำนี้กันแล้ว 2. ไม่ใช่โรคที่มีความต้องการทางเพศมาก หรือขาดผู้ชายไม่ได้ 3. คำว่าฮิสทีเรียถูกนำมาใช้ในชื่อเรียกความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบหนึ่ง นั่นก็คือ HistrionicPersonalityDisorder พบได้ทั้งในผู้หญิงและผู้ชาย 4. มีลักษณะสำคัญคือ ต้องการเป็นที่สนใจตลอดเวลา แสดงออกทั้งทางพฤติกรรม อารมณ์ คำพูด เพื่อที่จะให้เป็นจุดสนใจ อารมณ์เปลี่ยนไปมาอย่างรวดเร็ว กังวลมากเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก อ่อนไหวง่ายต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ Overact ชอบเล่นใหญ่ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ และก็อาจถูกชักจูงได้ง่าย 5. รักษาได้ด้วยการทำจิตบำบัดเป็นหลัก เพื่อช่วยปรับความคิด ควบคุมอารมณ์ เรียนรู้วิธีสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างเหมาะสม หากสังเกตตัวเองหรือคนใกล้ชิดมีอาการเหล่านี้ แนะนำให้รีบไปพบจิตแพทย์ เพื่อรับการวินิจฉัยและคำแนะนำที่เหมาะสม